เตรียมนะคะ
ขอโทษ เออเออใช่ท่าใหม่ท่าใหม่
เราจะเร็วไปไหนอะ
ฮะ
เตรียมเตรียม
เออใช่ช่างสังเกตเราไม่ได้
เตรียมนะคะ แตะด้านหน้า2หลัง2ข้าง ยกเข่า สไลด์ไป เตรียมหน้า2หลัง2ใช่ป่าวะ
ใช่
ข้างยก
ยก
สไลด์
สไลด์
ไป
สอนบ้างแล้วบอกใช่กันเป็นแถว
เออ ดีที่รู้กันบ้างแล้วอ่ะ เพราะว่ามันจะมาจับผิดพวกเราไม่ได้พวกเรารู้กันแล้ว
เตรียม หน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไป ได้นะคะ เตรียม หน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไป ครั้งหนึ่งเตรียมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8พอนะเตรียมขากลับ1 2 3 4 5 6สไลด์ไปยกก็ต้องยกเยอะนะ เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป เริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์กลับโอเคนะได้นะ ขออีกทีหนึ่งเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับ อ่ะเดี๋ยวขอทีละคู่ซ้อนต่อเนื่องเดี๋ยว พร้อม พอทำเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาเลยนะ
อ๋อหมายถึงไปกับครูนะ
ไม่ใช่ค่ะอ่ะขึ้นมากับ
เราก็ออกไปไงแล้วก็ออกไปคู่ใหม่
แต่ละคู่ขึ้นมาด้านหน้านะคะเปลี่ยนนะเปลี่ยนให้คนอื่นขึ้นมาด้านหน้า
อ๋อ
อ่ะเตรียม เริ่ม หน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไปหน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์กลับโอเค เตรียมเตรียมเริ่มหน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไปหน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์กลับเปลี่ยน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 เริ่ม หน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไปหน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์กลับเปลี่ยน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 เริ่มหน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไป หน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์กลับดีเปลี่ยน เปลี่ยน
ครบแล้วครบแล้วค่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยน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 เตรียมเลยอีกรอบ1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์กลับ1 2 3 4 5 6สไลด์เปลี่ยน เปลี่ยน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 เริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์กลับ1 2 3 4 5 6สไลด์ไปเปลี่ยน เปลี่ยน
เอ๊ะไม่ต่อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหยุด ไม่ครบ
อ้าว
อ่ะท่าต่อเลยนะคะ สไลด์กลับมาเสร็จ สไลด์กลับมาเสร็จมันจะกางขาใช่ไหมเรา step touch ทีหนึ่ง โทษ step touch ทีหนึ่งแล้วก็มาชิดหัน step เปลี่ยนทิศ เอาใหม่ เตรียมก้าวชิด หันชิด เอาใหม่นะ ก้าวชิด หันชิด เตรียม ดูก่อนนะ ก้าวชิดหันชิดวาง วาง บิดพร้อมกับบิด1 2 3 4ดูก่อนนะคะ ก้าวชิดก้าวชิดบิด2 3 4เตรียม เริ่ม ก้าวชิดก้าวชิดบิด2 3 4อ้าวหันมาหันมาบิด1 2 3 4บิด บิด1 2 3 4ให้ปลายเท้าเฉียงไปตาม1 2 3 4ทำให้พร้อมเตรียมเริ่ม1 2 3 4เตรียมเริ่ม1 2 3 4เตรียมเริ่ม1 2 3 4หยุด แค่4แล้วหยุด ทำให้ตามเสียงเริ่ม1 2 3 4ทำให้ตามเสียงเพิ่ม1 2 3 4ใช้ปลายเท้าบิด เท่านั้นเริ่ม1 2 3 4 เตรียม1 2 3 4เตรียม1 2 3 4 step touch 4แล้ว step touch 1 2 3 4บิด5 6 7 8เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เตรียม ทำให้พร้อมนิดนึงเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8โอ๊ย แต่ต้องอยู่อย่างนี้1 2 3 4ใช่ใช่ เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เยี่ยมมาก ขออีกที เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เยี่ยม ขออีกที เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเตรียมนะคะท่านี้ท่าเดียวเปลี่ยนที่เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนคนนะ เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนคน เตรียม เตรียม เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมเปลี่ยนเปลี่ยน เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8ดีเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8ดีเปลี่ยนโอเคพอ อีกทีหนึ่งเตรียม ทำไหมยังคะ เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8ท่าแรกกับท่าที่สอง รวมกัน เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัดบิด5 6 7 8เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับ9แตะ9ชิดบิด2 3 4โอเค
ผิดครั้ง
เตรียมเปลี่ยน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 เตรียม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับ9ชิด9ชิดปิด2 3 4เตรียมเตรียมเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4
โมโหตัวเอง ไม่พอมันต้องมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่มาอย่างนี้มันก็เลยพอโมโหแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย พอผิดแล้วมันโมโหตัวเองอะ
จะบอกว่ามันจะต้องเป็นข้างให้ชัดเจนนะ
เออ
ฟังนะฟังตอนนี้
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เวลา step touch step touch ดู step touch นะดู ให้มันแบบกว้างด้วยให้มันกว้างด้วย touch touch
เออมันยืนระดับนั้นอย่ายืนสอง
ขอเที่ยวเดียวเท่านั้นไม่ต้องเปลี่ยนเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4แต่เพลงมันจะช้านะอันนี้คือให้เห็นชัดเพราะว่าจะรีบ
ค่ะย้าย
ให้ได้ทุกคน เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4เตะ เตรียมเตรียม เริ่มเป็นจังหวะ2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4เตะ เตรียม เตรียมไม่ได้เร็วแล้วนะตอนนี้จะเอาพอดีตามที่พูดนะเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4เตรียม เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4โอเคสุดท้ายใช่ไหม เตรียม
มันละเอียดมันไม่เหมือนกัน
เตรียมเริ่ม 1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2บิด2 3 4ว่าจะเอาต่อคนไหนเจ๊ท็อปนี่หนักเลย
เออเราไม่ได้
ไปพอ
ตัว
ทำ
เผื่อให้เขาหน่อย
ไม่ได้ลาด้วย
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เออให้เวลาเขาหน่อย
ต้องเข้า
เจ๊ท็อปเจ๊แอล
ไอ้พักเห็นเหรอ
เขาเดิน
เขาเดินเหรอ
เขาเดินกัน
อ๋อเดินกันสุด
แสดงว่าเช้านี้ไม่ค่อยสดชื่นหรอก
ไม่มีอารมณ์ ไร้อารมณ์
มีอะไรอะ
ไร้อารมณ์ เดี๋ยวเอา
ฝากพวกพี่ก็เหมือนเพลงนะ
จริงด้วย
เพราะว่ามันสอนมันต้องให้เข้าใจ
เขาซ้อมเพลงกัน
มันไปมันเต้นไม่ได้ถ้าเผื่อมันต้องชมท่า
ใช่
บิว เดี๋ยวรู้บิว บิวเต้น หนักเลย
เออ
ไม่ใช่ เดี๋ยวบอกอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวดูท่ารวมแล้วกันนะดูท่ารวมนกนะดูท่ารวม
ฟังก่อนนะฟังนะ
1 2 3 4 5 6สไลด์ไป1 2 3 4 5 6สไลด์กลับทัด1ทัด2 5 6 7 8 up 1 up 2 2 2 3 4 5 6 7ไป1 2 3 4
ท่านี้ใช้ขาเยอะ
อ๋อถูกแล้วแหละ1 2 3 4 5 6สไลด์จบ
ไอ้สองท่าแรกเนี่ยมันง่ายนะ
มัน สงสัยหน่อย
แต่ไอ้3 4 มันยากอยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs>
เจ๊ท็อปของกูเวียนหัวอีกแล้ว
อ่ะทำอีกรอบให้ดูดิ
มันยาก
รวมหมดเลย
ขยับขยับ
รวม
หน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์ไปหน้าหน้าหลังหลังข้างยกสไลด์กลับทัด1ทัด2 5 6 7 8 up 1 up 2 9ยก
เจ๊ท็อปบอกว่าทั้งเซทั้งเมา
สองเลยสอง
มันต้องมีติดสปริงด้วยนะมันต้องติด
อ่ะฟัง งั้นซ้อมสายไหล อย่าเพิ่งมารวมท่านะเอาตอนนี้คือฝึกสายไหลรอเพื่อนนิดนึง ฟัง1 2 3 4 1 2 3 4อัพ1 2 3 4 1 2 3 4ต้องหน้าชัดหลังชัดนะ แล้วต้องเร็ว สองที1 2 3 4อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นัดเดี๋ยวหลุดไปทั้งยวง
ฟัง หลัง หน้า หลัง หน้าหลัง
ต้องใส่ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้ให้เห็นว่ามันคือไง1 2ต้องไม่ต้องเยอะเพราะว่ามันจะไม่ทันให้ตอนแรกที่ทำเยอะเพื่อให้เห็นว่ามันคืออะไรแค่นั้น แต่ให้รู้ว่าให้ชัดๆให้ชัดๆ เอาทำให้เหมือนนะ คู่หนึ่งมา
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องไม่มีข้อแม้
เดี๋ยวยูเขาใส่เก่งอยู่แล้วเขาสอบผ่าน
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
ใกล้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  ให้มันเถิบเถิบเถิบเตรียม หลัง หน้า หลังเดี๋ยวยังไม่ไปหน้า หลัง หน้าเดี๋ยวขานะคือขา ก้าวนำ ถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหลัง นะถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหลังยืนตัวตรง ยืนตัวล้ำหน้ามา ข้าวขากว้างๆกว้างๆ ฝึกไว้นะข้างหลัง เตรียมข้างหลังก่อนนะเตรียมข้างหลังก่อนนะฮึบ
ท่าสวย
1 2 3 4 5 6 7 8เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เตรียมนะยืนธรรมดานะเตรียมฮึบ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้จะท็อปกูนะใจ
อ๋อ ไปแล้วก็ไม่มา
ท่าเนี้ย
โอ้ยเจนูอีกคนหนึ่ง
ด้วย ต้อง
ไม่เจนูได้เจนูได้เจนูมีอก
ที่หัวเราะนี่ไม่ต้องเจ๊ท็อปแล้ว
คนไม่มีอกนี่สิหนักใจ หนักอกหนักใจ
แยกใกล้ๆกัน เตรียมทำขาเฉียงนะขาเฉียงถ่ายน้ำหนักตัวหน้าหลังอย่างนี้นะถ่ายน้ำหนักตัวหน้าหลังเงี้ยโยกก่อนโยก โยกโยกนะยังไม่ทำนะ โอเคพร้อมตัวตรง เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8อีกทีหนึ่งนะ
อ๋อคุณนกนี่สองนี่สองแต่ว่านี่อันนี้เหรอ
ฟัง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 ก่อนฟังก่อน
เอา
ยืนตัวตรงนะยืนตัวตรงนะอัพ1 2 3 4 5 6 7 8
อ๋อ
เข้าใจยัง
โยกสอง
ไม่ได้สายไป
หน้าสองแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งเออโอเค
ก็นกก็พูดอยู่นี่ไง
ก็ได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่
เอาหน้าดึงมาละ
เอาฟังนะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆตัวนิ่งๆนะเราจะเริ่มแล้วนะ จะอยู่ดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะอยู่เฉยๆนะอัพ1 2 3 4 5 6 7 8
ใช่อย่างที่พูด
เข้าใจยัง
เข้าใจก็ปึ๊บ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 
ผิด
อ้าวผิดกู
เอาฟังนะฟังนะ
พี่อีกตู
ข้างหลังนะอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆเริ่มนับ1 2 3 4 5 6 7 8เอาฟังอีกทีหนึ่งนะข้างหลัง1ครั้ง1ครั้ง2ทีอันเนี้ยเสียง2ทีนะข้างหน้าอีก2ทีแต่นับ1 2นะ1 2 3 4 5 6 3 4ทีเดี่ยว4ที เดี่ยว4ที คู่2ที เตรียมอยู่เฉยๆ เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เริ่มจากอะไร หลัง
หลังก่อนหลังสองหน้าสอง
หลัง เริ่มหลัง2หน้า 2 1หลัง1หน้า1หลัง1หน้า1จบด้วยหน้า
แล้วก็1 2 3
เริ่มด้วยหลัง โอเคนะ เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนได้ละ นานละ
นานแล้วยัง 3 รอบ
นานแล้ว
เตรียม
หลักจะเลื้อยแล้ว
เตรียมเริ่มอัพ1 2 3 4 5 6 7ดี
เห็นไหมถูกอย่างที่ใจคิด
อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่แจ้เวลาทำอ่ะแจ้จะบอกนกเนี่ยคือจบที่ท่านี้ แต่ที่จริงคือมาข้างหน้า
ไม่เมื่อกี้นี่อธิบายเสร็จแต่ลืมมาทางนี้ไง
ใช่ไงก็มันลืมไงก็แปลว่าผิดไง
ก็ คือยังนับแค่ตรงนี้ไม่มาทางนี้ไงนกครูยังดูไม่จบนี่
มันผิดไง ไม่ดูจบ เถียงอีกแล้วเถียงอีกแล้ว
เออ
1 2 3อัพ1 2 3 4 5 6 7 8เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
หนึ่งยังเถียงอีกไหม
เดียว
1 2 3อัพ1 2 3 4 5 6 7 8น้ำแป๊ดเลยค่ะขออีกทีขออีกทีทำเก่งแล้วขออีกที ทำเก่งแล้วขออีกที
นัดวันนี้เธอเป็นผู้นำ
เตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8
ครูขำลูกศิษย์
ดูครูขำลูกศิษย์
สุดยอดสุดยอด
แม่ คือ อย่างนี้ค่ะ ทำไมแย่วะ โอ้โห โอ้โห ไร้กาดไร้กาด
ข่มคู่ต่อสู้เว้ย
เตรียมอยู่เฉยๆถ่ายน้ำหนักตัวไปมานะเตรียมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8
อยากโดน
เท้าคือเท้าให้โยกโยกหน้าหลังเนี่ย
อะไรวะ มัน
เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8อีกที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  เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้แปลว่าขี้เกียจ ไม่เอาใหม่เลยผิด
ไม่ค่อยไม่ อ้าวไม่
เอาใหม่
เจ๊หนู
ขี้เกียจอ่ะ
มาใส่โบ๊ทหน่อยมาใส่โบ๊ทหน่อย
อะไรเขา
โอ้ไม่
ไม่ใช่เอ็นตัวเอ็นตัว
ตัวยังแข็งอยู่ ตัวยังแข็งอยู่
เอ็นตัวหน้าหลัง
ดูหัวไป
ได้
อ่ะเตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวขออีกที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 
เออลืมมอง ลืมมอง ลืมมองลืมมอง
ลืมมอง
ลืมมองอีก
เออลืมมอง
เตรียม เริ่ม1
สอง
3 4 5 6 7 8มาไอที่คู่เนี่ยคือสองไหล่ นะสองไหล่ปึ๊บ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 
ไม่แขนยังไม่ค่อยดี
สองไหล่สองไหล่ เวลาสายคือสองไหล่
เออแขนยังไม่ค่อยดี
แล้วก็ทีเดียวไหล่เดียวก็ได้ ทีเดียวไหล่เดียวก็ได้แต่เอาไหล่ไปข้างหน้าหลัง
เดี๋ยวหัวเราะเขาเราก็เป็นกันนะ
เดี๋ยวก็ว้าโห มันเยอะนะ
หัวเราะเขาเราก็เป็นนะ
ไม่ม้าคือสายมันได้มันเยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
หัวเราะแล้วคือหัวเราะนึกตัวเองปุ๊บ
โยก โยกม้า โยกหน้าโยกหลังหลัง หลังสายหน้าสาย หลังโยกไปมาก็ได้
เดี๋ยวกันนะ หลังอย่างนี้
มันจะไม่ทันเพลงเอา ถ้าเกิดโยกเยอะมันจะไม่ทันเพลง โอ้โชย
ช่วย
ไม่ได้
เดี๋ยวไปฝึกกับกระจก เริ่มอีกปะคะ กูมองหน้า
อีกทีหนึ่ง
กูมองหน้า
เตรียม เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8
เปลี่ยนตัวใช่ไหมคะ
จ้ะ เตรียม เริ่ม
ว่าจะเก่าเราดี
1 2 3 4 5 6 7 8เยี่ยม เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะมันถึงไวจังวะ
ก็ถึงว่าถึงไวจังวะ
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8
ถึงไวจัง
ใกล้เคียงใกล้เคียง มันไหลเยอะไปมะเดี๋ยวมันจะไหลย่อเอา
รักคิวรักคิว
ไปบังคับให้ไหลเกิน เตรียมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8
ไปแต่ละไอ้นมไม่ไปไม่ต้องนมไปไม่ต้องอ้าว
ไม่เขย่าดูสิลูกเออนมไม่ไป
เตรียม
ปะ
ใช่สิ
เริ่ม
ยิ่งเต้นเนี่ยนมยิ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8
เช้าเช้าเนี่ยเรานอนแล้วเราเนี่ยเช้าเช้าเรานอนเรายังลูบให้
1 2 3
หน้าอกเราแข็งขึ้นมา
1 2 3 4 5 6 7 8
ปัดเป็นชาเลย
เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียม
เดี๋ยวไปสายให้สามีดูมั่งดีกว่า
เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8
ระวังเขาขึงนะ
เตรียม
นัดกลับไปสายให้สามีดูไม่เอา
เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 เตรียมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8
แต่ยังไม่ผ่านไปจะ
เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8ใช้ขาโยกเอา เตรียมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเดี๋ยวล่องใต้ อันนี้ไว้พัก